สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง ตอนนี้มาถึงงานแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งขบวนแห่แบบบ้านๆของ ร้อยเอ็ดค่ะพี่น้อง ตอนนี้อยู่ที่ วัด เหล่าฮก อำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยง เที่ยงพอดีค่ะพี่น้อง เพิ่นจัดงานใหญ่ค่ะพี่น้อง แห่บั้งไฟค่ะพี่น้อง คนหลายหลาย ขี่ผ่านมาบางหันเวทีก็กำลังสิตั้งค่ะพี่น้อง โอ้ มีน้องช้างด้วยค่ะพี่น้อง ป๋อมแป๋ม ซื้อป้อนน้องนะ ป๋อมแป๋มหันมา หันหน้ามาหนึ่งสอง ตาหักว่าพี่น้อง นี่ก็เป็นรถ บั้งไฟค่ะพี่น้อง ไปเบิ่ง แห่บั้งไฟบ้านงามพี่น้อง
คนหามบั้งไฟกองฟอน
บางคนน้ำไฟกองฟอน
เล่น เป็นบอน สมไผสมมัน
เล่นเป็นบอนสมไผสมมัน
เอา พากัน ทำตามแต่บน
เอา พากันทำตามแต่บน
โอ้ย เป็นรุ่นเกิดใหม่รุ่นหลัง
โอ้ย เป็นรุ่นเกิดใหม่รุ่นหลัง
ให้ เจ้าฟังนิทานไว้นะ
ฝั่งนั้นก็จะเป็นหม่องตั้งเวทีค่ะพี่น้อง หมองรถบัสเอ้ยหม่องรถหกล้อเวทีเขาจอดฝั่งนั้นค่ะ แปม โอ้ สร้างหลายค่ะพี่น้อง
เมื่อหัน ใจ มีน้ำตา
ที่ได้
ไปเรื่อย
เสียใจ บังไฟ บอก โอ้ยถึงแต่ทางฟ้า เสียง โอ้ยถึงแต่ทางฟ้าแดงลำเลียง แต่ว่าเป็นตาพลังขันต่อ แต่
ถ่ายรูปถ่ายรูปนะ
ว่าเป็นตาพลังขันต่อ
หนึ่งสอง
สังต่อ บังเสียง
โอเค
ทุกน้ำตั้งฟ้า
ครับพี่น้อง
เสียง
สั่งหลายเนาะพี่น้องงาน ทางพุ่นก็เป็นหมองตั้งเวที ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง
เป็นผู้จนว่าเป็นน้ำตา
รถบัส
โต ละวัง โต คือ โต ละวังถูกว่าเป็นตา ไผ ก็หา เป็นว่าเจ้า ไผ ก็หา เป็นว่าเจ้า โอ้ ทางเขา เราคนน้ำไฟ โอ้
โอเค
ทางเขา เอาความทำไป
ปาดบักทุเรียนคือหอมแท้
ของเขา
ทุเรียนเลยพี่น้อง โลละ160 บาท
ของเขา แต่เขา เขา
เป็นสถานที่ตั้งเวทีค่ะพี่น้อง สุดยอดเลย เอ้า คือแคบแท้ เอาพี่น้องสถานที่ตั้งเวที
ฟังซ้ายมือที่เขาสิเลี้ยนไปนี่ล่ะ มันสิเลี้ยวซ้ายเขาทำมากันน่ะ เลี้ยวเข้าไปประมาณ7 กิโลนี่แหละ ไม่ได้เลี้ยวไปนี่นะ ตรงนี้
เออ หลวงปู่สั่งไว้ว่าก่อนที่จะใช้เอาไปอัดกรอบนะไปไว้ใต้ฐานพระพิฆเนศเขาก่อน พิฆเนศพุทโธ ครับแล้วมือเพิ่นบวงสรวง ใส่พิธีสะก่อนแล้วจังเอามาอัดกรอบ แล้วเราติดตัวตลอดนะว่าซั่น เพราะว่าป๋อมแป๋มจะใช้ไป วงสองนี่เขามีอะไรคุ้มครองตัว พอบ่ได้อยู่เบิ่งผู้เธอเหรอเด้โอ้ยผู้เธอไปอยู่ผู้ของเธอที่ เพราะนั้นเธอก็ต้องดูแลตัวเองเกิดที่หยัง ทำหยังพักกันระวังเอา
โอเคพี่น้อง
ก็ไม่รู้ว่าคนที่จะไปอยู่ที่นั่นใครจะเป็นคนที่ไป เบิ่งแนวมูนี่ หลวงปู่เราก็เลยฝาก เป็นหน้าแตก ยังไม่เห็น แต่มาแต่หวยขายแข่งหมดเลย
อ๋อหลวงปู่ฝาก งาสร้างบ่
ฝากมา
งาสร้างแกะสลักเป็นรูปพระพิฆเนศค่ะพี่น้อง
งานเขาแก่เป็นนั่นแก่แบบเป็นพระพิฆเนศ ยังไม่เห็น ไม่เห็นแล้ว
นี่ใส่ป๋อมแป๋ม ไปพกมาบ่
พอดีวิทย์ วันที่ 16เขามีที่บวงสรวงใหญ่พระพิฆเนศ เขาไปไว้สอดไว้ใต้ฐาน
หลวงปู่ฝากงาสร้างแกะสลักเป็นรูปพระพิฆเนศมาให้ค่ะพี่น้อง
ไปอัดกรอบ
เป็นงาอิหยังเกาะ อย่างดี ไปมาย่างไปเบิ่งทางนั้นจักหน่อย ค่ารถผู้ใด อ๋อรถคันนั้นน่ะ <laughs>
ยังอยู่รอเหรอวะ
เราบ่ได้กลางแม่บ่ได้กลางยี่นี่บ่มีเต็ม
เอาพี่น้องรถผู้ใดมาขยับรถให้ทีมงานเด้อค่ะบัดนี้ผู้ใดอันสมมุติได้เบิ่งคลิปมาขยับรถให้ทีมงานเด้อค่ะบัดนี้อันทีมงานสิตั้งเวทีตั้งบ่ได้เลยติดรถ ป้ายทะเบียน6663มาขยับรถให้ทีมงานด้วยค่ะพี่น้อง อ่ะ พี่น้อง
ลองในระบบหมอลำน่ะ ยังอยู่แต่รถตนนั่งเอก
ใบว่าก็บ่ได้
<laughs>
ปานไหนนี่พวกมาไล่เป็นแสนอยู่ เว้ย แม่นจ้า
รถไถ
จักเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแพ้ก็สิยกออกกัน
เดี๋ยวผมกำลังหาเงิน แม่นวะ รถผู้ใดอ่ะ บอกผู้หายไว้เบิ่งก็ท่านเอารถเทศบาลไปผู้บอก
พี่น้องคัน นี่ไป นี่เพิ่นสิยกออกแล้วเด้อค่ะบัดนี้ สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
เอาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจกับพี่น้องเพิ่นจัดงานใหญ่ๆม่วนๆมา ร่วม งานเลยค่ะ มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยกันหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ